สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดู ว่านดอกทองค่ะ นี่คือว่านดอกทองนะคะ ก่อนหน้านี้ดอกของว่านดอกทองก็บานสะพรั่งสวยงาม แต่กิกกี้ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ยุ่งๆเลยไม่ได้แบบ มาถ่ายคลิปว่านดอกทองค่ะพอดีวันนี้มีเพื่อนถามหาแล้วก็สนใจ ว่านดอกทองนะคะ ที่บ้านก็ขาย อ่า ราคาหลากหลายราคานะคะ ถ้าสิบต้นนะคะก็ราคา ร้อย นะคะร้อยร้อยสิบเก้าบาทประมาณนี้ค่ะ ถ้ายี่สิบต้นก็ร้อยเก้าเก้านะคะ อย่างกลุ่มนี้นะคะกิกกี้เพิ่ง รื้อรากออกมา ถ้าเพื่อนๆสนใจต้นนี้กิกกี้ก็ขายให้ โอ้กอใหญ่เลยนะ ขายให้ในราคาฟอร์มนี้เลยค่ะ ร้อยเก้าเก้านะคะ กิกกี้ถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าลักษณะการแตกไหล แล้วก็ดอกนะคะเขาก็จะขึ้นแบบ บริเวณโคนต้นแบบนี้นะคะ ความแตกต่างระหว่างว่าน เอ่อดอกทอง กับว่านสาวหลง ก็อยู่ที่ลักษณะของ ลำต้นด้วยค่ะ ลำต้นของว่านดอกทองต้นจะเตี้ยกว่า และด้านหลังใบนะคะ ก็จะไม่ลื่นไม่นุ่มเหมือน เอ่อว่านสาวหลง ว่านสาวหลงจะนุ่มเหมือนกำมะหยี่ค่ะ ด้านหลังใบ ส่วนเรื่องความหอมเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นว่านดอกทองเนี่ยกลิ่นจะฉุนๆนะคะทุกคน กลิ่นจะฉุนๆ เหมาะสำหรับปลูกหน้าร้านค้า เรียกลูกค้าร้านเสริมสวยประมาณนี้นะคะ ปกติกิกกี้จะเห็นตามโรงแรม ที่พัทยาแล้วก็โรงแรมที่ภาค ไม่ใช่สิ โรงแรมที่ประเทศเขมรเยอะมากค่ะสำหรับว่านดอกทองที่เขาปลูกไว้ หน้าร้าน หน้าสำนักงานแล้วก็หน้าโรงแรมนะคะ ที่พัทยาใต้นี่เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ตามร้านอาหาร ร้านเสริมสวย เสริมความงามนะคะ เพื่อเรียกลูกค้าเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะปลูกว่าน เอ่อ มหาเสน่ห์หรือว่านดอกทองนะคะ ที่บ้านก็ปลูกเยอะค่ะทุกคน แล้วก็ แยกขยายเยอะมากๆ สำหรับว่านสาวหลงนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังแยกขยายค่ะทุกคน มีแม่พันธุ์ไม่เยอะ เพราะว่าเพื่อนของเราเนี่ย สั่งซื้อเยอะค่ะ ว่านสาวหลงปลูกไม่ทัน ลูกค้า ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งรับแบบใบแห้งแล้วก็ใบสดนะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้นแม่พันธุ์ที่อยู่ข้างบ้าน ส่วนต้นนี้นะคะ ปลูกไว้บริเวณหน้าบ้าน หน้าบ้านตรงประตูเข้าบ้านเลยค่ะ เป็นว่านสาวหลง